เหตุการณ์หน่อยเหตุการณ์ที่มีแรงงานคนไทยนี่แหละจำนวน 6 คนเป็นสาวนะครับเป็นสาวอยู่หลายภูมิภาคเลยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนะฮะแล้วก็ในส่วนของภูเก็ตอำนาจเจริญหลายพื้นที่เลยฮะเขาเป็นเดินทางไปกะจะไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาบอกว่าจะมีค่าตอบแทนให้คนละ 600,000 บาทแต่พอเดินทางไปที่ถึงประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยกลับถูกหลอกไปให้ไปค้าประเวณีแต่เขาไม่ยอมค้าประเวณีครับเขาเลยต้องไลฟ์สดผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียเองนะขอความช่วยเหลือจากทางประเทศไทยครับก็ทางตำรวจไทยเองก็มีการประสานงานกับทางตำรวจพม่าเองเนี่ยทำการช่วยเหลือนะฮะหญิงไทยทั้ง 6 คนนี้กลับมาได้ครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเองนะครับก็มีการส่งตัวนะฮะคนหญิงไทยทั้ง 6 คนเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยที่จุดด่านผ่านแดนมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2นะฮะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับโดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาเนี่ยผู้ช่วยผบ.ตร.และหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศ ทาง ต่อเด็กทาง อินเทอร์เน็ตแล้วก็ตำรวจได้มอบหมายให้พันตำรวจโทพนัชชัยชื่นใจธรรมนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับและเจ้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองตม.เชียงรายศุลกากรนะฮะแม่สายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับตัวหญิงสาวไทยทั้ง 6 คนที่ถูกหลอกไปทำงานที่เมืองป๊อกจังหวัดเชียงตุงในเขตปกครองพิเศษ รัฐว้านะฮะแล้วก็ได้รับการเผย ซึ่งแล้วก็ได้มีการเผยแพร่คลิปผ่านสื่อสาธารณะโซเชียลมีเดียนะฮะเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าพวกตนเนี่ยกำลังถูกบังคับให้ค้าประเวณี ล่าสุดเขาบอกว่า 6 คนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพว้านะฮะแล้วก็รัฐเมียนมานั่นเองครับและถูกนำตัวส่งมากลับไทยเมื่อช่วงเย็น เมื่อวานนี้นะครับ โดยเขาบอกว่าทั้ง 6 คนเนี่ยประกอบด้วยนางสาวนิลดานะฮะหรือว่าแนนซี่อายุ 31 ปีนะฮะเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีนะฮะ และอีกคนหนึ่งชื่อนางสาวอรพันธ์นะฮะหรือว่าเลอายุ 25 ปีเป็นชาวจังหวัดสงขลา นางสาว คารินทิพย์นะฮะหรือว่าอิงนะฮะอายุ 25 ปีเป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะครับและนางสาวกันนิกานะครับหรือว่าเนอายุ 33 ปีเป็นชาวกรุงเทพนะฮะนางสาววริดานะฮะหรือว่าเค้กอายุ 21 ปีเป็นชาวจังหวัดปทุมธานีนางสาวอภัสราหรือว่าบุ๋มนะฮะอายุ 22 ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นโดยทางเจ้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองตม.ท่าขี้เหล็กเนี่ยฮะก็เขาบอกว่าอยู่ติดกับแม่สายนะได้นำตัวทั้ง 6 คนเนี่ยมามอบให้กับฝ่ายทางการไทยโดยทางพันตำรวจตรี พระนายชัยนะครับ และคณะได้มอบขอขอบคุณนะฮะที่มีการช่วยเหลือนะจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองครับแล้วก็ได้นำตัวสาวไทยทั้ง 6 คนเนี่ยมาตรวจสุขภาพและหาเชื้อโควิด -19 และโรคฝีดาษลิง ก่อนจะให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เนี่ยทำการสอบปากคำและส่งมอบให้กับเจ้าที่ตำรวจสภ.แม่สายและตม.จังหวัดเชียงรายสอบปากคำเพื่อขยายหากลุ่มเครือข่ายค้ามนุษย์ที่แอบข้ามแดนในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะพันตำรวจโท พระนันชัยนะฮะ พูดถึงรายละเอียดในการมอบตัวครั้งนี้ครับ
นำเรียนข้อมูลภารกิจช่วยเหลือคนไทยจากประเทศเมียนมาที่ถูกหลอกไปทำงานนะครับโดยสังเขปกล่าวคือเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นะครับได้ปรากฏภาพคลิปภาพเคลื่อนไหวของกลุ่มหญิงสาวชาวไทยจำนวน 6 คนนะครับ ถูกหลอกไปทำงานที่ เขตปกครองพิเศษนะครับในประเทศเมียนมานะครับซึ่ง น้องๆทั้ง 6 คนนั้นสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้สั่งการให้ท่านพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับการช่วยเหลือน้องๆทั้ง 6 คนเป็นกรณีเร่งด่วนนะครับจากนั้นศูนย์สพดสนะครับได้ประสานมายังพื้นที่นะครับก็คือตรวจตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับให้เร่งรัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับและรีบดำเนินการพิสูจน์ทราบและให้การช่วยเหลือน้องๆทั้ง 6 คนพุทธศักราช 2565 ก็ได้เดินทางนะครับไปยังฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะครับโดยใช้ช่องทางธรรมชาตินอกช่องทางตรวจอนุญาตตามกฎหมายคนเข้าเมืองนะครับเมืองป๊อกประเทศเมียนมานะครับภายหลังจากสืบทราบข้อเท็จจริงดังกล่าว ทางสพทสนะครับได้ประสานไปยังผู้ช่วยทูตตำรวจนะครับประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งนะครับให้มีหนังสือประสานไปยังรัฐบาลกลางนะครับคือกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยและกรมตำรวจของเมียนมานะครับให้ขี้เหล็กนะครับจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะครับแล้วก็มีการ ส่งตัวนะครับคืนให้กับ คืนกลับมายังประเทศไทยในวันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือและกลไกความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ประธานและผู้บัญชานะครับให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เป็นที่ทราบนะครับว่าเรามากิจกรรมอะไรกันนะครับสิ่งที่ แสดงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นก็คือ การช่วยเหลือคนไทยนะครับที่ไปตกระกำลำบากในต่างประเทศ เอากลับมาที่แผ่นดินไทยก่อนนะครับว่าออกไปได้ยังไงนะครับมีใครชักพาหลอกลวงข้ามไปหรือตั้งใจสมัครใจไปนะครับขณะนี้เราได้ตัวคนไทยทั้ง6ก็ถ้าไม่มีอะไรซับซ้อนพรุ่งนี้ตำรวจน่าจะเริ่มกระบวนการบังคับใช้กฎหมายนะครับดำเนินคดีได้ต่อไปครับ
ดำเนินคดีที่ตม.เชียงรายนี่เลยใช่ไหมครับ
ดำเนินคดีที่นี่เลยครับทั้งตำรวจภูธรทั้งตำรวจตม.ที่นี่ครับ ที่ประเทศเมียนมานะครับที่ได้รับการประสานงานกับรัฐบาลกลางจนมาถึงรัฐบาลท้องถิ่นแล้วก็พื้นที่พิเศษนะครับก็ทุกคนก็ เต็มที่ครับได้กลับมานะครับก็แสดงความยินดีกับครอบครัวของน้องๆ
ต้องขอบอกว่ากระบวนการในครั้งนี้เองเนี่ยกลุ่มคนไทยทั้ง 6 คนนี่เขาได้เดินทางไปทางช่องทางธรรมชาตินะจนรู้ว่าถูกหลอกแล้วเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าพอเขาไม่ไปค้าประเวณีเนี่ยคนในหน้าที่นำตัวเขาไปเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้เอาเงินมาจ่ายค่าไถ่นะในการที่จะกลับเมืองไทยแต่เขาไม่มีเงินมาจ่ายค่าไถ่ครับจึงได้ประสานงานแล้วก็เผยแพร่คลิปทางโซเชียลทางด้านทางตำรวจนะฮะก็ได้มีการประสานงานคือพันตำรวจเอกนะฮะสัญญาเนียมประดิษฐ์ผู้ช่วยทูตตำรวจประจำเอกอัครราชทูตไทยนะฮะณกรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมาได้ทำการขอความร่วมมือไปยังรัฐบาลเมียนมาและเขตปกครองพิเศษรัฐว้านะครับซึ่งพบว่าทหารว้าเนี่ยได้นำกำลังบุกเข้าไปในโรงแรมเมืองป๊อกและช่วยเหลือเหยื่อทั้ง 6 คนเนี่ยออกมาก่อนจึงได้นำตรงตัวส่งนะฮะเจ้าที่ทหารเมียนมาที่จังหวัดเชียงตุงและส่งมากลับที่ประเทศไทยครับซึ่งจากการ สอบปากคำแล้วเนี่ยสอบสวนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะถูก ข้ามไปที่ประเทศเมียนมานั่นเองฮะเขาบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานหนึ่งในอำเภอแม่สายเนี่ยควบคุมตัวนะฮะแล้วก็รีดรับเงินเนี่ย 60,000 บาทนะฮะอย่างไรก็ตามเจ้าที่ชุดตำรวจชุดสืบสวนกลางที่รับผิดชอบในคดีนี้จะทำการสอบปากคำ นางสาวเอเจนซี่เนี่ยแหละทั้ง 6 คนเนี่ยตามความจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นอย่างไรว่าข่าวที่มีวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่อง นั้นเนี่ยเป็นจริงหรือไม่อย่างไรแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าทั้ง 6 คนเนี่ยเอเจนซี่ทั้ง 6 คนเนี่ยจะให้การอย่างไรจะซัดทอดถึงผู้ร่วมกระบวนการเคสนี้หรือไม่ เหมือนหลายคดีที่ผ่านมาอย่างเช่น คดีฆ่าหันศพนะฮะ ที่ผ่านมาเห็นเปรี้ยวฆ่าหันศพไปแล้วฮะนี่ครับตำรวจก็มีการควบคุมตัวนะในส่วนของสาวเอเจนซี่เนี่ยไปสอบปากคำนะเพราะว่าคุณที่หลบหนีเข้าเมืองไปก็มีกฎหมายอยู่แล้วถึงแม้ช่วยมาแต่ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีนะ ถึงแม้ช่วยมาแล้วตำรวจก็ต้องดำเนินคดีมีการสอบ